เสียงซึงสะลอ จอยซอเสียงพินกู สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนกับคุณแรมโบ้จ้ามาพบกันในป่าบลูเบอร์รี่หรือว่าป่าบลูแบร์อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองในรอบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะในวันที่เก็บคลิปนี้ก็คือเป็นวันที่สิบสองเดือนเจ็ด ปีหกห้าจ้า จ้าวันนี้ก็มากับคุณแรมโบ้เหมือนเดิมแต่ว่า คุณแรมโบ้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะผักกาดหอมอยู่ในฝั่งเดิมเก็บค้างไว้เมื่อวานนี้ค่ะวันนี้เราออกมาสี่โมงครึ่งค่ะ แล้วก็มากินกันมากินบรรยากาศกันในตอนเย็นๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเอ่ออากาศ เอ่อร้อนถึงยี่สิบเอ็ดองศานะคะ ก็มาฟินๆในในบรรยากาศในป่านี่แหละค่ะ มองเห็นแม่น้ำไหมคะ จ้ะ เห็นนะชื่นใจจ้ะตรงนี้ดกมากเลยเพราะว่ามันเป็นที่ต่ำนะคะผักกาดหอมคุกเข่าไปนี่แบบว่าเออ นี่นะคะมอสชุ่มๆเลยค่ะตรงนี้ชุ่มมากเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนี้มีรถแทรกเตอร์เข้ามาตัดไม้ตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นรอยรถแทรกเตอร์อยู่นะคะ ดกมากเลยค่ะ <laughs> เมื่อวานนี้เราเราเริ่มต้นกันนะสี่โมงเย็น ก็เก็บไปเพลินไปจ้ะพี่น้อง แต่ว่าวันนี้เราเริ่มต้นกันสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงเย็นครึ่งค่ะจะไปหยุดเอาเวลาไหนก็ดูก่อน พี่โบไปอีกทางหนึ่ง <laughs> ฮะ Ja, mycket bra älskling. Aha. Hur mycket? How? คุณเลมโบ้ได้มาครึ่งกระป๊อกค่ะแกไปฝั่งโน้นแกบอกว่ามันเพิ่งจะแดงแดงยังไม่สุก โอ้ยเม็ดโตมากเลยจ้ะพี่น้อง ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยเมื่อเกยเบ่งบาน บนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไผ่สูงนกยุงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอจ้อยซอเสียงพิน คู่กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกเมระมิง ผลไม้ต้องเด้งนะจ๊ะ เกือบสองกระป๊อกละ ฟินจริงๆ แม่น้ำทางซ้ายนะคะ นี่คุณแรมโบ้เก็บอยู่ตรงนี้จ้า แกเดินลงมาตรงใกล้ๆรถ แอบส่องหน่อย แอบส่องหน่อย ปาปารัสซี่ <laughs> หาได้ทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปไหนไปกัน ยอมเอ่อไอใช้เวลาของไอ semester ของแกน่ะ ใช้เวลาหยุด summer ของแกเพื่อมาเก็บผลไม้ช่วยจ้ะพี่น้อง ช่วยไม่ใช่ว่าช่วยช่วยกันนี่แหละ ช่วยกันและกันแหละค่ะ เงินทองเราก็ใช้ด้วยกันเนาะ <laughs> คือเราทำแบบทำงานแบบสบายๆ เราเก็บเกี่ยวความสุขไปกับธรรมชาติ อ่า แล้วก็ได้เงินด้วยค่ะ มันหาไม่ได้อีกแล้ว ความสุขแบบนี้สำหรับตัวเราเองนะ แต่คนอื่นเขาอาจจะสุขมากกว่านี้ แต่อันนั้นมันเรื่องของเขา แต่เราสุขที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็แบ่งปันให้กับคนที่ชอบชีวิตแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ได้สองกระป๋องกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปหาคุณแรมโบ้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะหยุดดื่มนงดื่มน้ำค่ะ นี่นะคะ เรามีน้ำจ้ะ คุกกี้คุณคิตเตอร์ให้มานะคะ เป็นคุกกี้ไม่มีน้ำตาลค่ะ ของคุณแรมโบ้จ้ะ กล้วยบ้านอน ข้าวเหนียวจ้า คลิปบิริส ข้าวเหนียวดำ อุ้ย กึนไก่ทอดจ้าพี่น้อง อยู่ได้ อยู่ได้สามวันสามคืน <laughs> วู้
Soppatorsk på mobil.
<laughs> ใส่เสื้อขาด นี่
Vad?
อันนี้ปะให้ ข้างหนึ่ง
Lagat.
ล้อกัน
Vi är fattiga.
<laughs> บอกเราคนจน <laughs> เอดูฟาติก
Mm.
โอ้ย
Titta.
คุณแลมโบ้ คน
Hål, se. Kolla.
เสื้อขาด
Ser ut som luffar.
เออ โอ้ย โอ้ย ทำไมเยอะจังของผักกาดหอมเนี่ย นี่ของคุณแลมโบ้ <laughs> ในนี้ด้วย เลือกก่อน คุกเข่าอยู่กับป่านี่แหละ พี่น้อง มีความสุข อ่ะแบ๊ะแบ๊ะ อ้าว <laughs> โอ้ย
Mm. Det växer.
หืม <laughs> โอ้เยตาฟิน
Mm.
สวยงาม สวยงาม
Jag älskar att vara här.
ฮะ
Jag älskar att vara här. Det är jättefint.
อืม แกบอกแกรักสถานที่ตรงเนี้ย ฟีนแบะ
Ja, och fin natur.
อืม
Och skön. Och min älskling.
สกู <laughs>
Ha, ha, ha.
ถักสวิเก ชอบที่นี่ มันสวยงาม เอ้ย แกล้ง <laughs> โอ้ย ยิ่งเก็บยิ่งเต็ม
Ping, ping, ping.
แกล้ง ใจร้ายนะเนี่ย เอรักเมนิกา
Ja,
อืม
mycket.
<laughs>
Följa med och hjälpa.
โอ้ บอกว่าใจร้ายนะเนี่ย เขาบอกใช่ อืม ใจร้ายจังเนี่ย อุตส่าห์มาเก็บบอกว่าเขาใจร้าย
Väljer fel mycket för frisk luft.
<laughs> อ่ะ อืม
Eller hur?
เดี๋ยว โอ้ย อ้าว นี่ก็หล่นใส่ของอีฉันเนี่ย
Va? Va? Samma i denna va? Nej.
เหรอ
Ah.
อืม ฉลาดจัง ด้านล่างก็หล่นลง
Ont i ryggen.
เอ้า
Dags att åka hem.
บอกปวดหลังแล้ว <laughs> จะกลับบ้าน
Latmask.
เอ้ย แกบอกขี้เกียจ เซเกต
Valli också latmask.
ลอต
Latmask i ryggen.
อืม อืม ว้าว
<laughs>
<laughs> ก็ว่าก็บอกตั้งวิดีโอไว้เหรอเดี๋ยวจะเต้น
Mm.
อ่ะล่อน อ่ะล่อน
Mm. Valli kan också
หา
dansa, dansa.
Dansa dansa
Mm.
เต้นลำวง
Nej.
ลำวงลำวงลำ
Mm.
ลำวงลำวง <laughs> บลูเบอร์รี่สวยมากเลยพี่น้องจ๋า <laughs> ได้ดูคุณแรมโบ้เต้นรำวงด้วยเห็นไหมน่ารัก เก็บเพลินเลย วัน นี้ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
En och en halv.
เพราะว่าเรามากันตอนเย็นนะคะ จริงๆแล้วเราตั้งใจจะเอาสักสิบลิตร เพื่อเอาไปเติม เอ่อเมื่อวานนี้เมื่อวานเราได้ยี่สิบเอ็ดลิตรนะคะ ยี่สิบเอ็ดลิตร ก็ชุดนี้ลูกค้าบอกว่าขอเอาสามสิบลิตรก่อน
Var det bra där borta eller nej?
วะ
Där.
ยอ นั่นน่ะแอนสกลิงเอออ่ะเนี่ยเก็บตรงนี้เยอะ
Mm. Mm.
มาก
Jag vet, men jag orkar inte mer nu.
โอเค
Nej.
วันนี้บอกคุณแรมโบ้บอกขอหยุดละ
Jag orkar inte, töja inte mer.
แกบอกว่าแกจะไม่เก็บต่อแล้ววันนี้ค่ะ เดี๋ยวก็กลับบ้านละ ก็เดี๋ยวผักกาดหอมถ้าแบตเตอรี่ยังนะผักกาดหอมจะพาไปเก็บเห็ดค่ะ เพราะว่าเห็ดเจอไว้แล้วจ้ะ เรายังไม่ถอน <laughs> ก็คือว่า ฝากไว้กับป่าก่อน จ้ะเดี๋ยวขอเตรียมตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกทีนึงว่าเออวันนี้เราได้เกินสิบลิตรหรือเปล่าจ้ะความตั้งใจของเราก็คือสิบลิตรนะจ๊ะ ค่ะ ถ้าเก็บคลิปไม่ได้ต่อก็ขออภัยค่ะ ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบพระคุณที่ติดตามมากินบรรยากาศฟินๆในป่าบลูเบอร์รี่ ราชินีผลไม้ในป่าทองคำจากประเทศสวีเดนด้วยกันจ้ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อืม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
I Blåbärskogen.
อืม บอกว่าเก็บ บลูเบอร์รี่อยู่ที่ป่าครับ จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้เราก็ได้เอ่อห้ากล่องนะคะห้ากระป๋องนี่ก็ เอ่อที่ยังไม่ได้เลือกอีกแบพ่อกระแร่หนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้เลือกอีกค่ะ ก็ถ้าไปเลือกก็คงจะเต็มกระป๋องพอดีนะคะ ได้ทั้งหมดห้ากระป๋องนะคะวันนี้ก็ประมาณสิบห้าลิตรจ้ะ นี่นะคะเพราะว่าเรามาตอนเย็นแล้วจ้ะ ให้คุณแลมโบ้มาเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดของเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอาหลักปักไว้ตรงนั้น จ้ะคุณแลมโบ้ให้ผักกาดหอมเก็บจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าเห็ดของเรา ไม่ได้มีมีดนะคะวันนี้จ้ะมือดำๆนี่แหละ โอ้ย
Där, där också.
ฮะ อ๋อ
Du vet, här också.
อย่าทัก
Och där.
ทักสมิเกแกเห็นอีกแล้ว โอ้ย พอได้ไปผัดเนยนะจะบอกให้เมื่อวานนี้ก็ได้เด้อพี่น้องโอ้ย <laughs> ห้อยเกือบอีโอไผ่นอบันนี้ โอ้ย อุ้ยป้าฟ้าเขาล่ะ
Mm.
อื
Mm.
อคอหักคอพับ ขาสวยมาก ขับรถกลับบ้าน ได้เห็ด ไปผัดเนย เลมโบ้จอดรถริมทางจ้ะ ไม่มีมีดนะคะเพราะว่าเรา มาเก็บบลูเบอร์รี่ ยังมีอีกยังมีอีก โอ้ย อวบมากอวบมาก ไม้ใหญ่ไผ่สูงนกยุงมาอยู่กิน เสียงซึ่งสะลอจ้อยซอเสียงพิน กู้กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง บ๊ายบาย